ลำดับที่ สี่สิบเอ็ด เชิญสุ่ม keyword ของคุณค่ะ
หยุดค่ะ
ชาตินิยม nationalism คือ keyword ของคุณ เริ่มค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนมีความรักชาติอยู่ในตัวค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะแสดงออกมายังไง แต่ไม่ว่ายังไงเราควรจะเคารพการแสดงออกของคนอื่น ไม่ควรบงการใคร เราควรเคารพซึ่งกันและกัน และการรักชาตินั้นจะมาจะนำมาซึ่งความสร้างสรรค์ค่ะ
ครบแล้วประตูเปิดค่ะ แนะนำตัวเองให้พวกเราได้รู้จักกันเพิ่มเติมค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ แอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ ขอบคุณเวที เอ็ม ยู ที นะคะ ที่ทำให้แอนได้เข้าใจคำว่าเสือในนามสกุลเสืองามเอี่ยมมากขึ้น เสือที่ไม่ใช่แค่ผู้ล่า ล่าความฝัน แต่เป็นเสือที่เป็นนักสู้ สู้กับความไม่เท่าเทียมที่เลือกไม่ได้ และสู้ให้แอนนามาอยู่ตรงนี้ค่ะ บนเวที Miss Universe Thailand
เชิญพี่ลีน่าค่ะ
ตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง ที่พยายามจะไปแจ้งความ เห็นคนที่เห็นต่างเนี่ยแล้วก็ยัดข้อหาให้เขา แล้วก็พยายามที่จะบอกว่าไอ้กลุ่มนี้มันไม่รัก สถาบันพระมหากษัตริย์คุณมีความคิดเห็นอย่างไร
หนูเชื่อว่าอย่างที่บอกไปเลยค่ะแม่ลีน่าว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นแล้วก็มีการแสดงออกในการรักชาติที่แตกต่างกัน ส่วนตัวแอนนาคิดว่าทุกคนรักชาติค่ะ ทุกคนรักประเทศไทย แต่การแสดงออกที่แตกต่างกันนั้น มันทำให้คนบางคนคิดว่าใครที่แสดงแตกต่างจากเราคือคนที่อยู่ในฝ่ายตรงข้าม สุดท้ายแล้วแอนนาเชื่อว่าการพูดคุยกันจะนำมาซึ่งความออกขอโทษค่ะ จะนำมาซึ่งทางออกที่ดีที่สุดค่ะ
เชิญครูธงค่ะ
แอนนาสวัสดีครับแอนนาเก่งมากในการ
สวัสดีค่ะ
run แคมเปญแล้วก็ใช้สื่อนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยก็ยังมีความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เข้าไม่ถึงมือถือ เข้าไม่ถึงเทคโนโลยี
ค่ะ
ไฟว์ จี นะครับ กลุ่มคนชรา แต่ว่า Miss Universe Thailand เป็นนางงามของทุกคน แอนนาจะมีวิธีการสื่อสารกับกลุ่มคนที่มี digital gap เหล่านี้ยังไงบ้างครับ
แอนนาขอพูดตรงๆเลยนะคะว่าแอนนาเข้าใจดีนะคะว่าไม่มีใคร ที่สามารถจะมีสินทรัพย์อย่างนั้นได้ทุกคน ถ้าแอนนารู้ว่าที่ตรงไหนต้องการความช่วยเหลือ แอนนาจะลงพื้นที่ไปค่ะ แอนนาเชื่อว่าสิ่งนี้การที่เราได้ลงไปสัมผัสได้ลงไปพูดคุยกับเขาจริงๆ มันจะทำให้แอนนาได้รู้ว่าเขาต้องการอะไร และเราก็จะสามารถแก้ไขในสิ่งที่เขาต้องการได้มากที่สุดค่ะ
เชิญคุณตีค่ะ
แอนนาครับแอนนาเติบโตมากับการที่อยู่กับ
แม่ชีค่ะใช่ค่ะ
แม่ชีนะครับผมนะฮะ เอ่อศาสนาได้สอนหรือได้ให้อะไรกับคุณในการเติบโตขึ้นมาเป็นคุณในวันนี้บ้างครับ
ศาสนาสอนแอนนาเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นคติธรรมต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่แอนนายึดมั่นมาเสมอมันอาจจะเป็นคติธรรมที่ทุกคนได้เรียนรู้ในชีวิตมันก็คือความพยายามไม่เคยทรยศใคร แต่มันเกิดขึ้นจริงกับตัวแอนนา แอนนาเติบโตมาไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองแต่ความพยายามของแอนนาความมุมานะ การตั้งเป้าหมายว่าการศึกษาจะเปลี่ยนชีวิตแอนนาได้แอนนาพยายามและมันก็เปลี่ยนชีวิตแอนนาจริงๆค่ะ
ถ้าเลือกสิ่งหนึ่งได้ตอนนี้
ค่ะ
เวลานี้ จะเลือกอะไร
แอนนาอยากเป็นตัวแทนค่ะ นี่เป็นสิ่งที่แอนนาอยากเลือก แอนนาอยากเป็นตัวแทนของเด็กๆทุกคนที่ยากจนเพราะแอนนาเคยเป็นมาก่อน แอนนาอยากเอาเสียงของพวกเขาผ่านเสียงแอนนาค่ะ อยากบอกทุกๆคนว่ามันลำบากมากแค่ไหน วันนี้ทุกคนฟังแอนนาผ่านเสียงแอนนาทุกคนไม่ต้องสงสารแอนนาหรือว่าอยากจะช่วยแอนนาเพราะว่าแอนนาประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แต่สิ่งที่แอนนาอยากพูดก็คืออยากให้ทุกคนมองเด็กเหล่านั้นค่ะ
ถ้าคุณได้เป็นมิสยูนิเวิร์ส
ค่ะ
คุณจะทำอย่างไรให้คนไทยทั้งชาติ รักสามัคคีกันโดยไม่มีสี
แอนนาเชื่อในความแตกต่างค่ะ ความแตกต่างมันนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดแต่แอนนาอยากบอกค่ะว่าความแตกต่างทุกๆอย่าง เราสามารถแก้ไขได้โดยไม่ใช้ความรุนแรง สิ่งที่เราจะสามารถแก้ไขได้ก็คือการพูดคุยกันมันอาจจะเป็นคำที่เบสิกที่ทุกคนคิดว่าใครๆก็ทำได้แต่แอนนาเชื่อว่าถ้าทุกคนทำได้ มันจะนำมาซึ่งทางออกและก็ความสันติภาพค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะตื่นเต้นนิดหน่อย
พี่โอค่ะคำถามสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับแอนนา
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่ในรูปเพิ่งเจอตัวจริงนะครับ สวยกังวานมาก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะครับเอ่ออยากอยากอยากทำความรู้จักกับแอนนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือเรากำลังหาคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปใน global competition ใช่ไหมครับ จะเป็นเวทีโลก คุณสมบัติของแอนนาแบบไหนอะครับ ที่จะทำให้พวกเรารู้สึกว่าแอนนาน่าจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นตัวแทนประเทศไทย
คุณสมบัติที่แอนนาคิดว่าแอนนาเหมาะสมมากที่สุดคือ self awareness ค่ะ รู้ไหมคะทุกท่านว่าที่ผ่านมาแอนนาไม่เคยรู้เลยว่าคุณค่าของแอนนา มันคืออะไร แต่พอแอนนาได้รู้จักเวทีนี้มันทำให้แอนนามองย้อนกลับไปว่าตั้งแต่แอนนาเกิดมาเรื่องราวของแอนนามันคือคุณค่าของแอนนาค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่คุณค่าแอนนาคนเดียว มันคือคุณค่าของเด็กทุกคน คุณสมบัติข้อนี้แหละค่ะที่แอนนามั่นใจว่าแอนนาจะเป็นตัวแทนที่ดีของเด็กเหล่านั้นและจะเป็นตัวแทนที่ดีของคนในประเทศค่ะ
โปรไฟล์ซ้ายหันซ้ายค่ะ ไปอีกนิดนึง เคยประกวดอะไรมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะประกวดนางสาวไทยงามแล้วก็นางสาวไทยค่ะเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อสองปี
แล้วก็มาเป็นนักแสดง
ใช่แล้วก็เป็นนักแสดงเว้นไปประมาณสองปีค่ะแล้วก็มาที่ Miss Universe Thailand เลย
อ๋อ มารอบนี้แอนนาคิดว่า เตรียมความพร้อม ติดอาวุธให้ตัวเองแค่ไหนยังไงคะ
แอนนาเตรียมเยอะมากค่ะแม่คือถ้า เอ็ม ยู ที ต้องการผู้หญิงแบบไหนแอนนาเตรียมแบบนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินการพูดอย่างแอนนาเนี่ยแต่ก่อนเป็นคนที่พูดแบบสื่อสารจะดูเหมือนเด็กนะคะไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะดูเหมือนผู้ใหญ่หรือยังแต่สำหรับแอนนาแอนนารู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นหรือว่าการทำความเข้าใจกับตัวเองอะค่ะพอมาที่นี่มันมันไม่ใช่แค่ภายนอกเท่านั้นมันใช้ inside หรือว่าข้างในด้วยค่ะแต่เสียงอาจจะเป็นอย่างนี้แบบหนูไม่มั่นใจเองมั่นใจค่ะ
ทำการบ้านเกี่ยวกับการเป็น Miss Universe ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Why do you want to be Miss Universe?
Because I think my story is can approve about education. Yes, because this year and now underprivileged children have this. Yes, and I want to improve this because I success success in my life because of education. So if they can get access easy about education, they can successful life.
โอเค
เมื่อกี้บอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้นทุนชีวิตมันไม่เหมือนคนอื่นเลย ต้นทุนชีวิตที่ว่าหมายถึงอะไรคะ
ก็ตั้งแต่เติบโตมาเลยค่ะแม่ ก็คือหนูอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยมาก ก็คือทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องทำงานหาเช้ากินค่ำค่ะ คุณพ่อแอนนาเป็นพนักงานเก็บขยะ ส่วนคุณพ่อเป็นพนักงานไอ้คุณพ่อเป็นพนักงานเก็บขยะ ส่วนคุณแม่กวาดขยะค่ะ เขาก็จะต้องทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย เขตตลิ่งชันค่ะ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่สำนักงานเขตตลิ่งชันค่ะ ทำอยู่ค่ะ คุณพ่อจะทำงานตีสามถึงเจ็ดโมงส่วนคุณแม่ก็จะทำตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนบ่าย ทีนี้เอ่อเนื่องจากคุณพ่อติดแอลกอฮอล์ค่อนข้างหนักค่ะ คุณแม่ก็เลยหย่าร้างไป หนูก็เลยอยู่กับคุณพ่อก่อนตอนเด็ก แต่ว่าด้วยที่คุณพ่อทำงานตั้งแต่เช้ายันตั้งแต่ตีสามยันเจ็ดโมงอะค่ะ ทวดหนูที่เป็นแม่ชีเขาเห็นว่าเราอะมีความไม่ปลอดภัยเออเขาก็เลยขอคุณพ่อให้หนูไปอยู่วัดด้วยกับทวดวัดช่างเหล็กค่ะ ใช่
แล้วอยู่กับแม่ชี
ใช่อยู่ที่กุฏิแม่ชีเลยค่ะ
คือ story หนูแบบ touch ใจมากนะคะแบบเป็นคนที่อดทนมาก แต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะถามก็คือว่าหนูเคยมีช่วงเวลาที่แบบเสียใจที่สุดไหมอะค่ะแบบดา down ที่สุดเลยอะพอจะแชร์กับเราได้ไหม
มีค่ะหนูคิดว่า ช่วงที่หนูดาวที่สุดน่าจะเป็นตอนที่คุณทวดเสีย เพราะว่าตั้งแต่หนูมาอยู่กับคุณทวดมาตั้งแต่ตอนป สาม ยันจบมหาวิทยาลัยอะค่ะ เราก็หวังไว้ว่าถ้าเราเรียนจนจบแล้วก็อยากที่จะแบบตอบแทนท่านแต่ว่าท่านเสียไปก่อนค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องเพราะว่าหนูเป็นดาราด้วยเนาะถ้าเกิดได้เป็น Miss Universe แล้วไปต่ออย่างเงี้ยสิ่งที่หนูต้องไปปรับปรุงอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าหนูยังมีอะไรอีกบ้างที่ต้องแบบรีบปรับปรุง
โอ้หนูเชื่อว่าคนเราจะต้องปรับปรุงอยู่เสมอค่ะพี่นิ้ง คนเราพัฒนาได้ตลอด เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างมากที่หนูต้องพัฒนา
เช่น
น่าจะเป็นในเรื่องของ acting และก็คิดว่าตัวเองจะสามารถทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ แอน แอนนา เสืองามเอี่ยม Unbreakable หรือการไม่แตกหัก เป็นหนึ่งในคุณค่าที่แอนนามีค่ะ และแอนนาอยากส่งต่อคุณค่านี้ให้ Unbreakable เกิดขึ้นกับเด็กที่มีต้นทุนต่ำทุกคน เพราะแอนนารู้ว่าพวกเรารู้สึกยังไง แอนนารู้ว่าพวกเราอดทนเพียงไหน และแอนนารู้ว่าความไม่เท่าเทียม มันสร้างความเปราะบางให้กับเรามากเพียงใด วันนี้แอนนาจึงสู้ สู้เพื่อหาโอกาส และโอกาสนั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ ว่าพวกเราจะสามารถต่อสู้ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม ขอบคุณค่ะ
Top สิบห้า ของเรา เอ็ม ยู ที สิบเก้า แอนแอนนา เสืองามเอี่ยม สิ่งที่พวกเราทราบมาคือน้องแอนเนี่ยชอบดอกไม้มาก ถ้าต้องเปรียบตัวเองเป็นดอกไม้หนึ่งชนิด แอนคิดว่าแอนเป็นดอกไม้อะไรครับ
แอนนาเปรียบตัวเองเป็นดอกบัวค่ะ ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่าดอกบัวแม้ว่าจะเกิดมาจากโคลนตม แต่สุดท้ายแล้ว ดอกบัวก็สามารถ ก็สามารถสวยสง่าบนผืนน้ำได้ แอนนาอยากบอกกับทุกคนค่ะ อย่ายึดมั่นว่าเราเกิดมาจากอะไร แต่จงยึดมั่นว่าเราเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ด้วยพลังของเรา
ที่ สิบเก้า แอนแอนนาครับ สำหรับน้องแอนนะครับคำถามที่ ห้า เป็นคำถามสุดท้ายแล้ว แอนครับคำถามข้อที่ ห้า มีดังนี้ ถ้าคุณต้องเลือกบริจาคโดยการหยอดเงินลงกล่องเพื่อการสมทบทุน และคุณมีสิทธิ์เลือกเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้น คุณจะเลือกกล่องใด และเพราะเหตุใดครับ ระหว่างสาธารณสุข การศึกษา หรือสิ่งแวดล้อม Now, if you must put money into a donation box of only one of the following charities, which one would you choose and why? Public health, education, or environment?
แอนนาจะเลือกบริจาคให้กับการศึกษาค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง การศึกษาทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม สาธารณะหรือเรื่องอื่น ๆ เริ่มต้นจากการศึกษา เพราะฉะนั้นแอนนาอยากให้ทุกคนใส่ใจ อยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานใส่ใจการศึกษาให้มากกว่านี้ค่ะ เพราะแอนนาเชื่อว่าการศึกษาจะพัฒนาประเทศ พัฒนาความรู้ของเด็กนักเรียนทุกคนได้ ขอบคุณค่ะ
เอ็ม ยู ที สิบเก้า แอนแอนนา เสืองามเอี่ยมเชิญครับ แอนครับในภาวะปัจจุบันที่โลกของเราต้องเผชิญปัญหาใหญ่ๆทั้งจากผลกระทบทางสงครามโรคระบาดภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกผู้คนเนี่ยตกอยู่ในภาวะท้อแท้สิ้นหวัง ถ้าแอนได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand แอนจะมีวิธีส่งพลังในความคิดต่อผู้คนในโลกให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งอย่างไร As our world is now facing critical issues such as wars, pandemic, economic recession, and many people around the world feel hopeless. If you were crowned Miss Universe Thailand twenty twenty-two, how would you empower them?
แอนนาอยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวค่ะที่เคยท้อแท้ แอนนาก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่แอนนาอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ค่ะ ว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัว เราล้มได้ เราก็ลุกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไร จงเชื่อมั่นในตัวเอง แอนนาทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
และ Miss Universe Thailand คนใหม่ของเราได้แก่ เอ็ม ยู ที สิบเก้า แอนแอนนาเสืองามเอี่ยม ขอเรียนเชิญคุณแอนชิลีสกอตแคมเมสครับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด มอบมงกุฎ Power of Resilience จากโมวาดและสายสะพายประจำตำแหน่ง และขอเรียนเชิญแม่ปุ้ยด้วยนะครับคุณปิยพรแสนโกศิกครับมอบเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจาก ที พี เอ็น Global